ครับสวัสดี FC ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะที่รับชมทุกช่องทางนะครับ คลิปนี้บ่ทนอยู่ที่ไร่แสงอรุณนะครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้อง FC เฮามา ชมพ่อพันธุ์นะครับหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งทางเลือกหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่น่าติดตามและก็น่านำไปพัฒนา นะครับจะพามาฟังประวัติเรื่องราวของเพิ่นนะครับตั้งแต่ตอนน้อยๆนะครับจนถึงปัจจุบัน นะครับว่าประวัติเพิ่นเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวจะมาทักทายครับเจ้าของฟาร์มพี่ตึง ครับพี่ตึงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผม
ทักทายแนะนำตัวพี่น้อง FC เฮา
ตึงไร่แสงอรุณฟาร์มควายไทยครับบ้านเมืองแบง หนองยาป้องวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์พี่ตึงครับ
0817084648 ครับ
ครับผม ก่อนที่เฮาจะไปชมพ่อพันธุ์และก็สมาชิกในฟาร์ม นะครับให้พี่ตึงเว้าถึง เรื่องราวประวัติฟาร์มหรือว่า story ฟาร์มเฮาครับตั้งแต่เฮาเข้าวงการเป็นไงครับ
ครับตะกี้ก็เฮ็ดอ้อยครับเฮ็ดอ้อยมาแล้วก็เลยพอดีไปเห็นควายก็เลย มักครับก็เลยมักก็เลย ซื้อมาเลี้ยงเป็นควายนั่นมา พอได้พักหนึ่งก็เลย เอ๊ะบ่มีพ่อพันธุ์ก็เลยเบิ่ง YouTube ครับเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังนั่นแหละ
ครับ
ก็เลย สนใจของกำนันโปดครับ
ครับ
อันหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าโตด้วยพันธุกรรม ครับก็เลยขึ้นไปเบิ่ง ก็เลยไปขอเพิ่นได้ตัวนี้แหละครับตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
คือเจ้ามีบุญครับเจ้ามีบุญ
อ๋อฉายาเพิ่นเจ้ามีบุญ
ครับ
นะครับพ่อเพิ่นก็เป็นเจ้า
ทองตีนโต
ทองตีนโต
เป็นลูกแม่จำแจ๋วครับ
นะครับ ครับผม
ครับ
แม่เพิ่นก็อยู่ฟาร์มของลุงกำนันหล่ะบ่ครับ
ครับผมเจ้ากำนันนะครับ
ครับซักเพิ่นตัวนี้เป็น ไงครับ
เอาตัวนี้เป็นน้องโคตรสารเป็นตัวรองครับตามที่ลุงกำนันเราบอกนะฮะเป็นตัวรองจากโคตรสารครับ
ครับผม เป็นตัวรองเป็นน้องเลยบ่ครับเป็นน้อง
เป็นน้องครับเป็นน้องพ่อแม่เดียวกันครับ
พ่อแม่เดียวกันเลย
ครับผม
โอ้
ครับ
สุดๆเลยนะครับแล้วได้เพิ่นมาตั้งแต่จักเดือนครับตั้งแต่น้อยปะ
ปีหน่อยๆนะครับปีหน่อยๆครับ
ครับผม
ประมาณเนี่ยครับ
ครับอ๋อปีหน่อยๆเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุปัจจุบันเพิ่นครับ
แต่เขาประมาณ4 ปี 10 เดือนแล้วครับ
โอ้ 4 ปีกับ 10เดือน
10 เดือนแล้ว ครับผม
ครับแล้วก็ความสูงเพิ่นครับ
แต่170เนี่ยครับประมาณ170บวกหน่อยๆบวกลบ
โอ้ 107ครับ จุดเด่นครับลักษณะเด่นครับของเจ้ามีบุญครับพี่ถึง
ก็ตามสไตล์ควายอุทัยอะเนาะผมว่านะของกำนันก็คือโครงสร้างครับโครงสร้างหน้าเขา ก็ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ
ครับผม
ของคอกลุงกำนัน โครงสร้างอัตลักษณ์ครับ
โครงสร้างเพิ่นใหญ่เนาะครับเนาะกระดูก ถือว่าพันธุกรรมของเราอุทัยเนี่ยเพิ่น โตด้วยพันธุกรรมเพิ่นอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับพันธุกรรมเพิ่นทำงานอยู่แล้วนะครับนี่ครับ
ใหม่ๆก็จะเป็นท้องป่องๆ
ครับผม
โผล่ๆ <laughs> ขี้ตาขี้ตาครับแต่มันมาเปลี่ยนแปลงช่วงเขา2-3 ปีอะ
อ๋อช่วง2-3 ปีจะเห็น การเปลี่ยนแปลง
ครับผม
ครับ การเจริญเติบโตของเพิ่นมาครับช่วง2-3 ปีเนาะ
จะมีแต่ขี้ผูมีแต่โครงสร้างครับบ่มีอ้วนล่ะเว้ย 3 ปีกว่าไปครับจั่งค่อยเห็น
นะครับ ครับผม ถือว่าลักษณะของ
ควายอุทัยต้องใจเย็น
ครับลักษณะของเราอุทัยเนาะ
ครับ
จะเป็นลักษณะเดียวกันครับทั้งเบิดนะครับพี่น้องครับเนี่ย
ต้องเป็นจั่งซั้นอีหลีครับ
ครับผมโอ้ ตานี่ลอยแห้งไร นะครับ
ขาก็จะมา
ครับกระดูกใหญ่ครับกระดูกใหญ่ ครับ แข้งขาหมักใหญ่เลย นะครับ นี่ครับเบิ่งถ่ายหนาถ่ายลึก ผลงานในสนามเพิ่นได้เข้าสนามเป็นไงครับ
ตัวนี้บ่ได้ไปครับมีแต่ไปโชว์ครับไปโชว์เป็นพ่อพันธุ์เพราะว่าของเรามันเป็นโครงสร้างเนาะเป็นโครงสร้างครับ
อ๋อมีแต่ไปโชว์เนาะ ครับผม
ซึ่งจั่งใดมันก็บ่อ้วนนะครับ <laughs> ตามสไตล์
ครับ ถือว่าเป็นควายโครงสร้างควายกระดูกใหญ่เนาะ
เขาโครงสร้างครับแม่นครับ
ควายพันธุกรรมที่จ่ายถึงลูกต่อลูก
ครับ
ครับให้พี่น้องเฮาได้เห็นผลงานแล้วได้ควายใหญ่ควายยาวออกมาเนาะ
ครับผม
ครับ ว่าทุกคนต้องการพัฒนาที่เราจะได้ควายใหญ่
ครับ
ควายใหญ่กินแล้วนะครับ
ก็เป็นทางเลือกครับแต่ถ้ามา ทับกับควายที่ เกษตรกรบ้านเรามันจะตัวน้อยเนาะ130 กว่าจั่งซี้
ครับ ครับผม
ก็ตอบโจทย์ดีครับ
ครับ
ตอบโจทย์ดี
ส่วนความงามเราก็คอยพัฒนากันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็พัฒนาจากใหญ่จากยักษ์ก็จะเป็นควายงาม
ครับ แล้วก็ต้องใจเย็นๆ
ต่อเนื่องครับพี่น้องนี่ครับ
อย่างลุงกำนันเราก็พัฒนามา40กว่าปีแล้วเนาะของเราก็ปี2ปีก็มันก็คงเป็นไปบ่ได้
เวลาเขา ครับผม ปล่อยเพิ่นกินหญ้าธรรมชาติเลยครับพี่ปล่อยเพิ่นเลยครับธรรมชาติเลย เนี่ยครับโอ้เบิ่ง สุดๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ กินหญ้าธรรมชาติของเพิ่นครับโอ้ใหญ่คักเลย นะครับ ผลงานลูกเพิ่นหรือว่าทายาทพันธุกรรมที่มีออกมาให้เห็นครับ
ก็ดีอยู่นะครับเกษตรกร ก็ยอมรับอยู่ครับตอบโจทย์อยู่ครับ
ครับ
อย่างแม่133เนี่ยครับที่เพิ่นทับไป
ครับ
ก็โอเคครับยอมรับอยู่
ครับผม
กระดูกได้ครับกระดูกอิหยังโครงสร้างมันได้
กระดูก ใหญ่ได้การเลยบ่ครับ
ครับแต่ ลูกของเขาที่จำง่ายคือใบหูใหญ่
ยังไม่ผิดเลยครับพี่
ใบหูจะใหญ่แข้งขา
ครับ
จะมาครับ
อืม ครับลูกเพิ่นออกมาจากตัวแล้วครับหลายแล้วบ่ครับ
จะเป็น ก็หลายแล้วครับก็หลายอยู่ครับหลายประมาณ30-40หลาย 30ตัวแล้วมั้งครับ
โอ้ประมาณ 30 30-40ตัวแล้ว
ครับ
นะครับ โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับอีกจุดหนึ่ง นะครับเราอุทัยเพิ่นก็จะได้ นิสัยที่หูเชื่องเนาะ
ครับเชื่องครับตัวนี้
ครับหูเชื่องครับนิ่งขนาดเลยเบิ่งครับพี่น้องครับ
ใหญ่แต่ไม่ดุ
ใหญ่แต่ไม่ดุนะครับ เจ้ามีบุญนะครับ ไร่แสงอรุณฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่ครับ สุดๆเลย เราตอนนี้ครับบัตรนีค่าผสม
ผมผสมจริงอยู่
นะครับ
5,000 ครับ
ผสมจริง 5,000 รับประกันจักเทื่อครับพี่
รับประกัน3ครั้งอะครับ
3 ครั้ง 3 เทื่อครับพี่น้องครับ เพราะว่าส่วนครับผม
แต่ ก็ติดนะแต่ส่วนมากก็น้อยครับที่ได้มาซ้ำ
หน่อยที่จะมาซ้ำครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าสังเกตอาการถ้าควายแม่เฮาเป็นสัตว์นี่ควายผู้เพิ่นจะ โดยสัญชาตญาณเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิขึ้นผสมเลยนะครับ
ครับผม
ค่าผสม 5,000 นะครับรับประกัน3เทื่อครับพี่น้องครับ ตรงกลางเลยครับพี่มาตรงกลางเลย เฮามีรถมีลาไปรับควายแม่พันธุ์พี่น้องเขาบอกไปเถอะพี่น้องเขาบ่มีรถ
รถบ่มีครับแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ๆก็มีอยู่ก็มีรถไอ้ที่เขาเพิ่นไอ้แล่นนะครับที่เพิ่นรับจ้างอะครับ
อ๋อเฮาก็เป็นธุระให้ก็
ก็มี ครับ
ถ้าบ่มีรถโทรหาพี่ตึงได้เนาะ
ครับผม
ครับให้พี่ถึงประสานงานเรื่องรถเรื่องลาส่วนค่าใช้จ่ายก็ค่อยคุยกับคนรถ
ครับผมก็
เจ้าของรถครับพี่น้องครับ
ครับก็คุยกันเอา
คุยกันเอาเลยครับราคาเกษตรกรครับ
ระยะทาง
ค่ารถค่าลาก็ได้ นะครับถ้ามีโครงการรับฝากท้องนำบ่ครับ
ตัวนี้ยังบ่พร้อมครับแต่ถ้าหน่อยๆมือก็ได้อยู่ครับถ้าหน่อยๆมือ
ครับผม ถ้าน้อยๆมือก็ได้อยู่เนาะ
ครับแต่ถ้าด้านหลายก็คือความพร้อมเรายังบ่พร้อมตัวนี้อยู่เกี่ยวกับพวกหญ้าพวกหยังนี่ครับ
ครับ ครับผม โอ้เนี่ยครับพี่น้อง แสดงว่าพันธุกรรมหรือว่า ผลงานลูกๆออกมาในฟาร์มเฮานี่ เฮาใส่พ่อพันธุ์หลักเฮานี่บ่ครับผสมหรือว่ามี
ก็ครับก็ใช้มีบุญเนี่ยครับเพิ่งไปชุดแรกครับเพิ่งได้ชุดแรก
มีบุญเนี่ยเนาะ ครับผม ครับ เราสมาชิกทั้งหมดตอนนี้ในฟาร์มมีกี่ตัวครับพี่
29ตัวครับ
อ๋อเนี่ยครับพี่น้อง
ทั้งน้อยทั้งใหญ่
<laughs> ฝั่งนี้ครับ สมาชิกในฟาร์มครับอยู่โฮม กินเฟืองครับกินฟางช่วงกลางวัน
ตอนนี้ใส่
นะครับ
TMR ครับ
อ๋อ
ใส่ TMR เข้ามาซอย
ครับผม นะครับเดี๋ยวย่างมือไกลๆครับพี่ นะ มือไปไกลๆอีกรอบหนึ่งครับ นะครับ โอ้กระดูกเป็นใหญ่คักแน่ครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าน้ำเชื้อเขายังบรีดนะครับเนาะ
รีดแล้วครับน้ำเชื้อได้แล้วครับได้400หลอด
อ๋อรีดแล้วบ่ครับ โอ้รีดแล้วเรียบร้อยได้400หลอด
ครับผม
นะครับเปิดเจอพี่น้อง
ก็มีอยู่ทางฟาร์มแน่อยู่กับหมอวุฒิแน่ครับ
ครับผม น้ำเชื้อเฮาจำหน่ายพี่น้องเฮาจังไดครับพี่
หลอดละ500ครับ
อ๋อหลอดละ500ครับถ้าเป็นโดดเป็นชุดกับชุดละ
ครับ 5,000นะครับ
5,000ซ้ำ ผู้เขาเจ้าเนาะ
10ครับ12หลอดถ้ามาเอาที่ฟาร์มก็มีแถม
ครับ มีแถมให้เนาะ
<laughs> ครับผม
หรือว่าพี่น้องชมคลิปนี้แล้วครับ ชมคลิปจากช่องบ่าวโทนก็มีพิเศษให้
ครับผม
จาก12เป็น
15
15ครับพี่น้องครับแถมอีก3หลอดเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับต้องแจ้งว่าชมคลิปจากบ่าวโทน
กับ
หรือว่ามาฮอดฟาร์ม
เป็นทางเลือกให้เกษตรกรอีกอันนึง
ครับผมให้อีก หลอดนึง
<laughs> เป็นทางเลือกครับเลือก
<laughs> เป็นทางเลือกครับเป็นทางเลือกหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องเฮาครับไว้ในใจอีกพ่อพันธุ์หนึ่งทางเลือกหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรเฮา นะครับเจ้ามีบุญ นะครับพ่อเพิ่นกา เจ้าทอง
เจ้าทองตีนโตครับ
ตีนโตครับพี่น้องครับแม่เพิ่นกา
แม่แจ่มแจ๋ว
แม่แจ่มเจ้าครับซึ่งเป็นเหล่าอุทัย
ครับ ครับ
ว่าง่ายๆ เจ้ามีบุญนี่กา
เป็นน้องพ่อแม่เดียวกันกับคชสาร
ครับซึ่งเป็นอุทัยลอยเนาะว่าง่ายๆครับพี่น้องครับอุทัยลอยครับนี่ครับ
ครับผมครับออก จากคอกลุงกำนันโป๊ต
สุดๆเลยนะครับนี่ครับ เอามาทีนี้ครับหลังจากที่เราชมพ่อพันธุ์เฮาครับเจ้า มีบุญ นะครับพี่ตึงจะพาพี่น้องเฮาไปชม สมาชิกในฟาร์ม
ครับผม
20 กว่าตัวครับพี่น้องครับเพราะว่าจะเป็น แม่ข้าวแม่รักแม่บอกเฮาเด็ดๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ ลูกเพาะลูกฟาร์มเฮา มีเปิดแบงค์พร้อมบ่ครับมื้อนี้ครับ
โอ้ก็ต้องเข้ามาคุยครับต้องเข้ามาเบิ่งก่อนครับผม
เข้ามาคุยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิถ่ายเบื้องต้นให้พี่น้องเฮารับชมก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวตามมาชมในช่วงต่อไปครับจากที่เราชมเจ้ามีบุญครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องครับพาพี่น้องเข้ามาชมนะครับหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งครับที่น่าจับตามอง นะครับเดี๋ยวให้พี่ตึงแนะนำพี่น้องเขาครับ ตัวนี้ไปซื้อยังครับพี่ตึงครับ
ชื่อภาคินครับ
เจ้าภาคิน
เจ้าภาคิน
ครับ
เป็นลูกคชสารกับแม่นุ่น มีศักดิ์เป็นน้องแสนลุงยูนและก็มังกรทอง
โอ้ ครับ
ครับเจ้ามังกรทองเป็นพ่อแม่เดียวกันครับกับมังกรทอง
อ๋อเป็นพ่อแม่เดียวกันเลย
ครับผม
ครับ
เป็นน้องซ้ายครับ
ตอนนี้อายุเพิ่นกับความสูงปัจจุบันรับไปนะครับ
ชนขวบพอดีฮะ
อ๋อหนึ่ง
ช่วงปีใหม่ช่วงเดือนนี้ครับ
ครับผม
ขวบพอดี
ครับตอนนี้ได้เพิ่นมากไดครับพี่ตึงครับ
ได้มาจากของลุงกำนันโปรดครับ
โอ้มาจาก
คอกำนันโปรดแล้วครับ
ต้นน้ำควายงามเลยจากเราจากลุงกำนันเลย
ครับของลุงกำนันโปรดแล้วครับ
ครับโอ้ ครับมาอยู่น้ำเฮาดนยังครับ
2 เดือนครับ2 เดือนวันที่18นะครับ
ครับผมพี่ตึงไปเห็นเพิ่นยังไงครับเห็นความงามเป็นยังไงถึงได้นำมาพัฒนาครับอยู่ฟาร์มเฮาเนี่ยครับ
อ๋อไปกะไปเห็นอยู่ฝูงของลุงกำนันครับก็เลยบอกเจตนากับเราว่าอยากได้เอามาไขว้กัน กับมีบุญ
ครับ
เพราะว่า ชอบในพันธุกรรมอยากเอามา ไขว้สายกันครับ
ครับ
ลูกมีบุญกับของ โคตสารนี่
อ๋อแสดงว่าเป้าหมายเฮาก็จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์หลัก
ครับผม
อีกตัวหนึง
ครับผม
หรือว่าเป็นพ่อพันธุ์รองก็ได้เนาะตัวนี้ตัวใหญ่นี่พ่อพันธุ์หลักเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ
ครับ ครับ
เอามาไว้ควายสายกับ
เพราะว่าตัวนี้มัน
เจ้ามีบุญ
จะมาครบครับจะมาครบ
ครับผม หมองไรเนี่ยครับจุดเด่นเพิ่นครับ จุดเด่นครับ
คือลำตัวครับลำตัวจะบ่คือมีบุญมีบุญแต่มาแต่น้อยนี่จะเป็นท้องป่องแต่ตัวนี้จะลักษณะเป็นควายงามไปเลย เป็นควายงามกระดูกหน้าเขาเขาก็ใหญ่ครับ
เป็น ครับ
หน้าเขา คือมาครบอะครับ
เป็นควายงามเลยนะครับเนาะ
ครับ หางก็ยาว
หางยาวหางพัวเลยครับหางยาว เป็นสมุดลำตัวงามหน้าตาล่อครับ
ครับ
หน้าตาล่อ เขาก็เป็นเขาเทนแล้วนะครับเนาะ
ครับ
เขาเทนใหม่เลยนะครับ
นี่จะมาครบ
มาครบเลย ก็น่าจะเห็นเพิ่นในสนามนะครับเนาะ
ก็ ใฝ่ฝัน
ครับผมรอติดตามเพิ่นครับพี่น้องครับ
<laughs> คาดหวัง คาดหวังว่า
รอติดตามเพิ่นฉายาเพิ่นกับเจ้า
ภาคินครับ
ภาคินครับพี่น้องเนี่ยครับเห็นเพิ่นในสนามแน่นอนเลยนะครับเนี่ยครับ ดาวลงอีกตัวหนึ่งครับที่น่าจับตามอง นะครับ เพิ่นยังไม่ได้เคยเข้าสนามนะครับเนาะ
ยังเลยครับเพิ่งมาอยู่ได้2
เพราะว่าเพิ่
เดือน
งนำเขามา
ครับ2 เดือนน้อยๆ
นะครับเพิ่งนำเขามาแต่ว่า ถ้ายืนเพิ่นนี่เป๊ะเลย <laughs> นิ่งขนาดเลย นะครับ พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามมาชมตัวจริงเพิ่นก็มาชมได้ครับ นะครับอยู่ที่ฟาร์มเฮาเลยครับ แสงอรุณฟาร์มควายงามนะครับ นะครับ โอ้หางยาวครับถ่ายดีครับพี่น้อง หางใหญ่ นะครับ เอา เดี๋ยวให้พี่อรุณยางบนนะครับผมจุงเพิ่นบนนะครับ เพิ่งความรอเพิ่นโดเป็นไง โชว์ความรอเลยแล้ว นะครับ โอ้สุดๆเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ แต่ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้ในใจอีกพ่อพันธุ์หนึ่งครับ อนาคตไกลครับดาวรุ่งครับ โอเคครับผมตอนนี้หลังจากที่ชม พ่อพันธุ์ทั้งสองตัวแล้วนะครับเจ้ามีบุญ กับเจ้าภาคินนะครับเดี๋ยวพี่ ตึงจะพาพี่น้องเข้าไปชมสมาชิกในฟาร์ม นะครับเดี๋ยวตามมาชมในช่องต่อไปครับ